สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็จะมาเก็บตกบรรยากาศหลังจากจบเกมในรอบ final ที่ทีมของวิภาวีสาวไทยของเราต้องมาชิงชนะเลิศกับทีมของคิมครับ และวันนี้ก็น่าจะเป็นแมตช์แห่งความสุขครับสำหรับแมตช์แรก เพราะว่าทีมของวิภาวีสามารถเอาชนะทีมของคิมมาได้สุดมัน สามต่อสอง เซตเลยครับ ซึ่งหลังจากจบเกมก็มีโมเมนต์น่ารักเกิดขึ้น แน่นอนนะครับว่าในการแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศแมตช์แรกนี้พี่กิฟพี่หน่องก็เข้าไปเชียร์วิภาวีสีทองของเราถึงในสนามเลยครับ แล้วหลังจากจบเกมนี่เลยครับโมเมนต์น่ารักวิภาวีกับดาฮยอนก็เดินเข้าไปหาพี่กิฟพี่หน่องถึงที่นั่งเชียร์กันเลยทีเดียวครับ ซึ่งแม่กิฟวิลาวันก็ได้มีการพาลูกเข้ามาเชียร์วิภาวีด้วย วิภาวีก็เข้าไปหาน้องครับ รวมทั้งดาฮยอนที่ได้รับการให้กำลังใจอย่างดีจากพี่หน่องปลื้มจิตครับ ก็ถือว่าเป็นภาพเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วอบอุ่นครับสำหรับสาวไทยกับสาวเกาหลีใต้ของเรา อย่างวันนี้พี่หน่องปลื้มจิตก็ได้มีการถ่ายภาพขณะแข่งขัน ถ่ายภาพคิมด้วย แล้วก็แท็กหาคิมด้วยครับ ถือว่าเป็นมิตรภาพที่เห็นแล้วสุดอบอุ่นจริงๆ สาวไทยสาวเกาหลีใต้สำหรับวงการวอลเลย์บอลนี้ยังคงมีมิตรภาพที่ดีให้เห็นอยู่เสมอจากรุ่นสู่รุ่นเลยครับ น่ารักมากๆเลยครับสาวๆสำหรับมิตรภาพนี้